สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ ลานวัดนะฮะลานวัดของปากดงครับปากดง ตอนนี้ หลวงตาออกรับบิณฑบาตตั้งแต่ 5:30 นะ 5:30 ญาติโยม เอาอาหารภัตตาหารมาถวายหลวงตาครับ
แตะเลยค่ะแตะเลยค่ะแตะเลยค่ะ
ตอนนี้6 กว่าแล้วนะ ออกตั้งแต่ 5:30 ตอนนี้ก็ 6 นาฬิกากว่าญาติโยมเยอะมาก พระทั้งหมดมี5 รูปครับ พระลูกวัดของปากดงด้วย
มายักยอกมาเยอะ ผมใส่เราต้องเดินห้างกับตี้
ญาติโยมมาเยอะ ไปดูท้ายแถวนะฮะเราไปดูท้ายแถว นี่บรรยากาศหลวงตาออกรับบิณฑบาต เป็นภาพที่ประทับใจจริงๆนะ
เดี๋ยวไม่ต้องใส่พระบาทนะไม่ต้องตักใส่นะ
นี่ดูท้ายแถว ท้ายแถวอยู่นี่ หน้าสุดท้ายแถวตรงนี้ครับ โอเคครับขอเป็นคลิปสั้นๆครับนะฮะหลวงตาออกรับบิณฑบาตตั้งแต่ 5:30 ตอนนี้ก็6 โมง นะฮะ6 โมงเช้ากว่าแล้วครับนะฮะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่ผมใช้คลิปสั้นๆคือให้ดูบรรยากาศภายในวัดด้วยครับ นะฮะนี่ฮะหลวงตาออกบิณฑบาต ผู้คนเยอะดูแลตัวเองด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยช่องน้องใหม่ครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวไปดู อย่างอื่นต่อครับ